วรพงษ์ชิวปรีชาท่านรองผอ.ศอรส.นะครับ ท่านจะมาชี้แจงข้อเท็จจริงให้พี่น้องสื่อมวลชนทราบครับขออนุญาตเรียนเชิญท่านครับ
ครับ ว่าทางบชน.สั่งตำรวจทุกสน.จับกุมรถติดธงชาติ นะครับ ข่าว ในสังคมออนไลน์จะพาดหัวแบบนี้นะครับว่ารองผบชน.บ้างบชน.บ้างสั่งทุกสน.จับกุมรถติดธงชาติและให้รายงาน วันละ2 ครั้งนะครับซึ่งข้อเท็จจริงผมได้ตรวจสอบไปยังบชน.และผู้รับผิดชอบแล้ว ยืนยันนะครับว่าไม่มีคำสั่งดังกล่าวแต่อย่างใดนะครับเพราะฉะนั้นข่าวตรงนี้เป็นเรื่องที่คลาดเคลื่อน จากข้อเท็จจริงและจะทำให้เกิด กระแส ความไม่เข้าใจซึ่งกันและกันนะครับตรงนี้ก็ต้องขอเรียนความเข้าใจและขอให้พี่น้องสื่อมวลชนช่วย ชี้แจงให้พี่น้องประชาชนได้ทราบนะครับว่าสำนักงานตำรวจแห่งชาติไม่ว่าจะเป็นระดับสำนักงานตำรวจชาติหรือระดับกองบัญชาการตำรวจนครบาลไม่เคยสั่ง ให้เจ้าหน้าที่ตำรวจจับกุมรถ ที่ติดธงชาติเพราะการติดธงชาตินั้นไม่มีความผิดแต่อย่างใดนะครับทางการข่าว ยืนยันตรงกันว่าจะมีบุคคลผู้ไม่หวังดีเนี่ยพยายามที่จะ เข้ามาก่อเหตุสร้างสถานการณ์ ดังนั้น ทางผอ.รส.จึงได้ จะมีหนังสือขอความร่วมมือไปยัง แกนนำผู้ชุมนุมนะครับคือท่านสุเทพ เทือกสุบรรณเพื่อที่จะไป ขอความร่วมมือในการที่จะจัดทำแผนร่วมกันในการป้องกันเหตุร้ายนะครับโดยในส่วนหนึ่งขณะนี้ ได้มอบหมายให้ทางผบชน.ภาษาไปยังกทม.ขอกำลังเจ้าหน้าที่เทศกิจเพื่อที่จะมาช่วย ร่วมมือกับเจ้าที่ตำรวจในการตั้งจุดตรวจจุดสกัดในบริเวณพื้นที่ชุมนุมเพื่อป้องกันผู้ชุมนุมในทั้ง3พื้นที่นะครับก็จะขอความร่วมมือไป ก็เรียนว่าที่ผ่านมานั้นตำรวจเองก็พยายามที่จะได้ทำหน้าที่ตรงนี้นะครับแต่เนื่องจากว่า บางครั้งกลุ่มผู้ชุมนุมอาจจะไม่มีความเข้าใจ ก็มีการต่อต้านหรือมีการ ห้ามปรามไม่ให้ตำรวจเข้าไป ดูแลความสงบในพื้นที่นะครับเมื่อเข้าไปก็ถูกขู่บ้างถูกขว้างปาบ้างนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยก็อยากจะเรียนทำความใจว่าตำรวจนั้นเพียงแต่เข้ามาเพื่อรักษาความสงบเรียบร้อยเพื่อดูแลรักษาความปลอดภัยให้กับพี่น้องผู้ชุมนุมและพี่น้องประชาชนทั่วไปนะครับเมื่อมีผู้ชุมนุมจำนวนมากแน่นอนเรื่องผลกระทบทางด้านการจราจร ก็จะเป็นปัญหากับพี่น้องประชาชนโดยทั่วไป หรือถ้าหากว่ามีการเคลื่อนตัวของกลุ่มผู้ชุมนุมก็จะมีผลกระทบมากยิ่งขึ้นเพราะฉะนั้นตรงนี้ วันนี้ในการประชุมของศอรสก็ได้มีการมอบหมายหน้าที่นะครับมอบให้ท่านผู้ช่วยเรืองศักดิ์สิริเอกเนี่ย ร่วมกับบชน.ไปจัดทำแผนในการที่จะอำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องประชาชนในการใช้รถใช้ถนนนะครับ แต่จะอย่างไรก็ตามกรณีการเคลื่อนตัวนั้น เรายังไม่ทราบว่าจะมีการเคลื่อนตัวจริงหรือไม่จะมีการเคลื่อนตัวไปจุดใดบ้างเพราะฉะนั้นเราจึงยังไม่สามารถที่จะให้ข้อมูลกับพี่น้องประชาชนได้ว่าควรจะ หลีกเลี่ยงเส้นทางใดยังไม่